อย่างนี้หลายคนก็บอกว่าผมโหนเจ้า โหนกระแสเจ้า โหนอะไร คืออย่างนี้ผมจะพูดความจริงให้ฟังว่า มันจะมีพรรคการเมืองหนึ่งสีส้ม ที่จาบจ้วงสถาบันแล้วผมเป็นประชาชนคนไทย ที่อยู่ในใต้โพธิสมภารของพระองค์ท่าน ผมเกิดมาผมได้พบพานสมเด็จย่า ทรงตรวจเยี่ยมประชาชนในถิ่นทุรกันดารผมเองได้เคยพบสมเด็จย่าตอนที่ผมยังไม่ได้เรียนอนุบาล แล้วผมก็ได้พระราชทานของเล่นจากองค์สมเด็จย่า ซึ่งตอนนั้นผมยังไม่รู้จักหรอกสมเด็จย่าคือใคร คือผมเด็กมาก แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องผมเนี่ยในตัวตลาดป่ายุบที่ชลบุรีตอนนั้นสมเด็จย่าท่านมาทรงเยี่ยม ตอนนั้นที่ตลาดชลบุรีตลาดป่ายุบอะไข้มาลาเรียเยอะมาก คือเยอะมากตอนนั้นเรายังไม่สะดวกสบายเหมือนทุกวันนี้ สมัยนั้นยังเป็นป่าอยู่ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นไข้มาลาเรียกันเยอะมาก พระองค์ท่านก็ให้ ข้าราชการเนี่ยมาฉีดยาพ่นควันตามบ้านอย่างเงี้ยเนี่ยตามบ้านอย่างเงี้ย ฉีดกันไข้มาลาเรียแล้วก็มาตรวจสุขภาพฟันอะไรต่างๆ แล้วก็ทรงถาม ความเป็นอยู่ของประสบนิกรชาวไทย ซึ่งผมไม่ได้โหนเจ้าแล้วเอาผมไปเปรียบเทียบกับไอ้ประเสริฐเกียวก๊กที่ติดคุกไปเนี่ย คุณต้องดูว่าธุรกิจการทำงานของผมเนี่ย ผมทำอะไร ผมไม่เคยวุ่นวายกับหน่วยงานราชการ ผมหากินกับช่างด้วยกัน ช่างแอร์ด้วยกัน ช่างไฟฟ้า ช่างแอร์ ผมก็หากินอยู่แค่นี้แต่คุณลองไปดูประเสริฐเกียวก๊กที่ว่านั่นก็โหนเจ้าเหมือนกัน เขาหากินกับหน่วยงานราชการ อะไรต่างๆ แล้วก็ทำ present เปิดรับบริจาคอะไรวุ่นวายหมด ส่วนผมไม่เปิดรับบริจาคและผมก็หากินอยู่แค่นี้ ก็คือรับซื้อแอร์เก่า แล้วถามว่าผมจะยิงผลทางการเมืองไหม ก็ตอบเลยว่าไม่หรอกครับ ผมก็มองว่ามันวุ่นวายเกินไป ผมก็มานั่งคิดแล้วผู้หลักผู้ใหญ่ก็บอกเฮ้ยอย่าไปยุ่งเลยม่อน มึงหากินของมึงดีอยู่แล้ว ผมก็เลยเฉยๆชาๆไป นั่นแหละฮะ อย่ามาเปรียบเทียบกัน ในสิ่งที่ผมทำกับไอ้ประเสริฐเจียก๊กหรือคนที่โหนเจ้าเนี่ย อันนั้นมันคนละหนังคนละฟิล์มภาพคนละม้วนเลย แต่ผมต้องพูดเพราะว่าอะไรรู้ไหม อันนี้ผมไม่มีหลักวิชาการหรืออะไรเลย ผมพูดตามความรู้สึกที่ผมรักเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน คือหนึ่งผมเห็นคนโจมตีพระองค์ท่านจาบจ้วงพระองค์ท่าน ซึ่งผมเกิดมาจนอายุ43ผมไม่เคยเห็นพระองค์ท่านมาเบียดเบียนมาทำร้ายประชาชนมาบีทา ประชาชนอะไรเลย พระองค์ท่านก็ มีเหตุ อุทกภัย มีเหตุแผ่นดินไหวอะไรต่างๆ พระองค์ท่านไม่เคยนิ่งเฉย พระองค์ท่านไม่เคยรีรอ ส่งความช่วยเหลือไปทันที ตามที่ท่านมีกำลังในการที่ท่านจะทำ สิ่งอันนี้มันเป็นภาพจำของผม พระองค์ท่านไม่ใช่ปีนี้ประกาศต่อไอ้รัฐบาลพรรคนี้เลยนะมึงจะต้องรีดภาษีประชาชนให้มากกว่านี้เพื่อกูจะเอาเงินไปใช้จ่ายในกินหรูอยู่สบาย พระองค์ท่านไม่เคยทำอ่ะแล้วจะให้ผมไปเกลียดพระองค์ท่านได้ยังไง ผมก็เลยเป็นเสียงเล็ก ๆ เสียงหนึ่ง ที่จะบอกว่าพวกมึงมาจับจ้วงสถาบันกูไม่เห็นด้วยนะ แล้วกูเห็นภาพจำพระองค์ท่านทรงกรณียกิจ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยเสด็จพ่อรัชกาลที่9ท่านทรงงานเหนื่อยมากเพื่ออะไร ห่วงเกษตรกรห่วงชาวไร่ชาวนาว่าจะเพาะปลูกไม่ดีท่านทรงไปดูดินเค็มแล้วจะแก้ปัญหาดินเค็มยังไงอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยแล้วคือ พวกมึงจะไม่นึกถึงความดีพระองค์ท่านเลยเหรอขนาดพระองค์ท่านทรงงานหนักขนาดนี้พวกมึงก็ยังไป เบียดเบียนท่านดูถูกท่านเอาพูดจริงๆเหมือน เศรษฐกิจพอเพียงไอ้ตีธนาธรเนี่ยผมเห็นกับตาเลยธนาธรมันคนชื่อธนาธรมันเยอะนะไม่ต้องมาเสือกฟ้องร้องกูไอ้ตีธนาธรเนี่ยก็บอกพระองค์ท่านบอกว่า คนไหนเป็นไพร่ก็ต้องเป็นไพร่ต่อไปเฮ้ย มึงได้ฟังคลิปพระองค์ท่านหรือยังผมได้ฟังแล้วว่าเอาถ้ามีเงินก็ใช้ไปก็ไม่ใช่ว่าจะต้องประหยัดแต่สำหรับคนที่ไม่รวยคุณก็ต้องพอเพียงแต่คนที่รวยคุณจะแดกข้าววันละหมื่นอะไรพระองค์ท่านก็ไม่ได้ว่าเพราะคุณไม่สะเทือน นี่สรุปมึงไปตีความหมายแล้วก็จับจ้วงพระองค์ท่าน ผมก็เป็นเสียงประชาชนคนหนึ่งผมไม่อยากให้พ่อแม่พี่น้องเงียบ ที่จะโอ้ยไม่ใช่เรื่องของเรา มันเป็นเรื่องของเราครับท่านเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินและพระองค์ท่านบรรพกษัตริย์ต้นตระกูลท่านปกป้องพาประชาชนคนไทยทั้งประเทศไปต่อสู้รบกับพม่ารามันกับอะไรต่างๆเพื่อเนี่ยดินแดนที่ไอ้ม่อนเหยียบตรงเนี้ยพระองค์ท่านอยากให้ลูกหลานเนี่ยอยู่สบายมีแผ่นดินอยู่มีแผ่นดินซุกหัวนอนมีบ้านให้อยู่และก็ปลอดภัยและอบอุ่นผมถามว่าการที่เสียสละขนาดนี้ยังไม่เพียงพออีกเหรอ กับการพวกมึงแค่ไอ้เจ๊กบฏไอ้เหี้ยไอ้เจ๊กบฏเหี้ยถ้าถามว่าคนจีนดีไหมมันก็มีคนดี แต่ที่เราเรียกว่าเจ๊กบฏเพราะในยุคหนึ่งตั้งแต่สมัยร.4 ร.5ไอ้พวกเจ๊กบฏมาอาศัยแผ่นดินไทยอยู่แล้วก็คิดจะ โค่นล้มคิดจะก่อการกบฏปฏิวัติอะไรต่างๆเนี่ยผมเรียกว่าไอ้ลูกเจ๊กบฏ สมกับคำคนอีสานเขาว่าแหละถ้าบ้านแม่ผมอะ มึงไอ้พวกเจ๊กบฏไอ้พวกเจ๊กบฏเพราะมึงเนี่ยมันชั่วไม่เลิกแทนที่มึงแค่มาอาศัยและก็ได้สัญชาติไทยเนี่ยมึงจะต้องสำนึก รักพระองค์ท่านรักบ้านเกิดรักแผ่นดินนอนอะไรที่มันทำแล้วประเทศไทยเจริญแล้วไม่คอร์รัปชันมึงทำไปไม่ใช่ว่ามึงจะมาโค่นล้มเจ้าของประเทศ พูดแค่นี้แหละ